สวัสดีครับ มาพบลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel แล้วครับวันนี้ วันนี้ลุงอ้วนนำสาระเครื่องเสียงดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้ลุงอ้วนจะพามา เช็คสเปคของจอ Android นะ บางทีก่อนตัดสินใจจะซื้อเนี่ย ทางร้านเขาโฆษณาบอกว่า ซี พี ยู แปด core แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์นะ นะ อ่า มันจริงหรือเปล่าเราไม่รู้ นะ เดี๋ยวลุงอ้วนจะพามาเช็คในเครื่องดูวันนี้ ว่ามันตรงกับสเปคของเครื่องไหม นะ ว่า ที่เขาโฆษณามาเนี่ย มันตรงกับสเปคที่ ในเครื่องมันมีไหม นะ มันมีวิธีเช็ควันนี้ ใครที่ติดจอ Android เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะ ลุงอ้วนจะ เช็คให้ดู พาไปทำแล้วก็เช็คให้ดู แล้วจะได้รู้ว่า ซี พี ยู สี่ core ซี พี ยู แปด core มันมีจริงไหม นะแรม มีจริงไหมรอมมีจริงไหม Android เวอร์ชันเท่าไหร่ นะ ที่เขาโฆษณาเนี่ยมันมันจะจริงหรือไม่จริงเราเข้าไปดูได้เลยนะเข้าไปเช็คได้นะวันนี้ลุงอ้วนจะพาไป ดูไปเช็คนะ น้องๆจะได้รู้จะได้ไม่โดนหลอก นะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะลุงอ้วนจะพา ทำดู นะ เข้าไปเช็คในเครื่องเนี่ยมันตรงกับที่เขาโฆษณาไว้ไหมนะ อ่า อ่า ขั้นตอนแรกเนี่ย ให้เราโหลดแอป อ่า ที่ชื่อว่า ซี พี ยู ขีด Z นะให้เราโหลดมาก่อนวิธีโหลดก็คือ ให้เราเข้าไปใน Play Store นะ Play Store ก่อน อ่ะ แล้วเข้าพิมพ์ตรงนี้เลยพิมพ์เข้าไปเลย นะ C P U อ่ะขึ้นละ ซี พี ยู ขีด Z นะให้น้องๆเข้าไปโหลดเอาแอปนี้มานะ แล้วก็ติดตั้งเลย นะ เดี๋ยวรอสัก สักพักหนึ่ง หลังจากติดตั้งแอปเสร็จแล้วนะให้เราออกไปตรง นะออกไปเลย นะ อ่ะมันจะมาขึ้นโผล่อยู่ตรงนี้ นะมันจะขึ้นตรงนี้ เราเข้าไปในนี่เลยในแอปนี้เลย อ่ะเดี๋ยวลุงอ้วนจะบอกว่าอ่ามัน เช็คกันยังไง นะ อ่า ให้น้องๆดู ดูแถบบนเนี่ยนะนี่ อ่า เอส โอ ซี อ่า Device System พวกนี้นะ นะ วิวิธีเข้าไปดูนะ นะ เราก็เลื่อนตรงนี้เลื่อน เลื่อนหน้าจอเนี่ยนะมันจะเลื่อน มันจะขยับไปเรื่อยๆ อ่ะมาเริ่มหน้าแรกเลย นะเครื่องรุ่นนี้เนี่ยนะ อันแรกเลยเนี่ยเห็นไหม Cortex นะอันนี้จะเป็นชื่อของเครื่องตัวนี้ นะ อ่ะเรามาดู อ่ะ แถวแรกแปดคอ นะ จริงไหมแปดคอนะเรามาดูคอตรงฝั่งนี้ตั้งแต่ศูนย์ถึงเจ็ดเห็นไหม ตรงนี้ อ่าแสดงว่าตรงนี้เป็น ซี พี ยู ที่เป็นแปดคอจริง นะ อ่าแปดคอ เอ อาร์ เอ็ม Cortex ขีด เอ ห้าสาม นะ อ่าที่ สองจุดหกศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะตัวนี้ก็ถือว่าแรงพอสมควร นะ อ่ะ ส่วนข้างล่างนี่ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็เป็นบอกยี่ห้อของ ของ ซี พี ยู เขา นะ อ่ะเราเลื่อนมาที่สอง อ่ะ device นะ อันนี้ก็จะแถวบนสุดก็จะเป็นบอกอ่าโมเดลของเครื่อง นะ อ่าในส่วนของหน้านี้เนี่ย ที่เราจะมาดูก็คือ อ่าแรมอ่าสำคัญมากเลยตัวนี้โกหกกันหรือเปล่านะแรมกับรอม นะ อ่าคำว่า total RAM เนี่ยเห็นไหม สี่พันเก้าสิบหก เมกะไบต์ นะ ก็คือสี่จิกนั่นเองสี่จิกะไบต์อ่า ส่วนรอมเนี่ย ส่วน รอมนี่ก็อ่า internal อ่าอ่าน storage storage หกสิบสี่จิกะไบต์ นะ อันนี้จริงนะอันนี้ ลุงอ้วนบอกไว้เลยว่าสเปคนี่ อ่าแรมสี่รอมหกสิบสี่อ่าอันนี้คือ อ่าจริง นะ อ่าเราไปอีกหน้าหนึ่ง นี่ อ่าหน้านี้เรามาดูเวอร์ชันนะ อ่า Android เวอร์ชันสิบ นะอันนี้คือสเปคตรงเลย นะ นี่เวอร์ชันสิบหน้านี้เขาจะมาดูไอ้ส่วนที่เป็นเวอร์ชันมัน นะ อ่าส่วนอื่นก็ไม่มีอะไร อ่ะหน้าต่อไปอันนี้ก็ไม่มีอะไรหน้านี้ก็จะไม่มีอะไรละ คือเป็นระบบของแบตเตอรี่ละ นะ อ่ะ อ่ะ อ่ะโอเค อ่าวิธีดู ง่ายๆ อ่าแล้วก็ไม่ไม่ผิดสเปคแน่นอนนะเพราะว่าแอปที่เป็น CPU-Z เนี่ย เขาเป็นแอปที่มาตรฐานที่ใช้เช็ค เครื่องคอมพิวเตอร์ นะ ว่า มันสเปคมันตรงไหมอ่าแอปเนี้ยถือว่าได้มาตรฐานสุด นะอ่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ อ่าคนไหนที่ยังไม่รู้ก็ ลองเข้ามาดูอ่าดูคลิปลุงอ้วนแล้วจะได้รู้และไปเปรียบเทียบกับเครื่องอื่น นะ ว่า อ่าตัวสเปคแรง อ่ากับสเปค ต่ำเนี่ย การทำงานมันต่างกันไหม นะ บางทีซื้อเครื่องมาเนี่ย เราไม่รู้ว่าที่เขาบอกว่าสเปคมัน ซี พี ยู แปด core แรม สี่ ฮาร์ดดิสก์ หกสิบสี่ เนี่ยมันมันจริงไหม นะ ถ้ามันได้สเปค อย่างที่เขาโฆษณามาเนี่ยก็ถือว่าสเปคมัน แรงพอสมควรนะถือว่าแรงเลยในยุคนี้ นะ ทำงานปื๊ดป๊าดเหมือนโทรศัพท์ละ นะ แต่ถ้าเป็น ซี พี ยู ที่เป็น อ่าสี่ core แรมสอง รอมสามสิบสองเนี่ยก็ speed ก็จะ ช้าลงกว่าหน่อย นะ อ่าเดี๋ยวลุงอ้วน ให้ดูสเปคที่เป็น ซี พี ยู ที่เป็นสี่ core แรมสอง รอมสามสิบสอง กิกะไบต์ให้ดูนะ อ่าว่ามันต่างกันกับนี่ไหม นะอ่าส่วนนี้ ซี พี ยู แปด core จริงไหม อ่าถ้าเป็นสี่ core มันจะจริงไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน นะ อ่าเดี๋ยวลุงอ้วนพามาดูนะอีกเครื่องหนึ่ง นะ ที่เป็น อ่า ซี พี ยู สี่ core แรมสอง ฮาร์ดดิสก์สามสิบสอง นะ อ่าว่ามัน ใช่ไหมอย่างที่เขาโฆษณาไหมอ่ะในลุงอ้วนโหลดแอปไปแล้ว นะเป็นแอป CPU-Z นะเข้าไปตรงนี้ อ่าเนี่ยเห็นไหม อ่าตัวนี้ก็จะเป็น ซี พี ยู ของ Cortex เหมือนกัน อ่า Cortex อ่าเป็น Allwinner เอ สาม อ่า เอ สองสาม นะ ซี พี ยู สี่ core เหมือนกัน นี่ core มัน สี่ core สี่ core เราก็มาดูตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม สี่ core อ่า อ่า speed ของเขาก็จะบอกไว้หมด สี่ร้อยแปดสิบ ถึง อ่า หนึ่งจุดสองศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะ ซี พี ยู สี่ core นะ อ่ะ เลื่อนไปดู อ่า อันนี้ก็จะเป็นบอกโมเดลของ ซี พี ยู เขา นะ แรม อ่า total RAM นะ สองพันสี่สิบแปด เมกะไบต์นะ ส่วนนี้ อันนี้เป็น อ่า ROM อ่า สามสิบสอง เพราะว่าพื้นที่โดนใช้ไปแล้วนะ ในการโหลดแอป อ่า อ่า Android นะ Android แปดจุดหนึ่ง นะ อันนี้คือ Android อ่า ที่เป็น อ่า เวอร์ชัน แปดจุดหนึ่ง นะ มันก็จะบอกนะ ตัวนี้โกหกไม่ได้นะ เพราะสเปคเครื่องมัน มันฟ้องมาอย่างนี้นะ โอเค ดูง่ายๆนะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยรู้ อ่า ยังไม่เคยเห็น อ่า ก็คงเป็นสาระ เป็นความรู้ให้น้องๆได้เข้าไปเช็คดูนะ ว่าเครื่อง Android ที่เราใช้ใน อ่า ในบ้านเราทุกวันนี้นะ นะ สามารถเช็คได้ทุกเครื่องนะ สามารถเช็คดูว่าสเปคมันเท่าไหร่ Android เวอร์ชันเท่าไหร่ อ่า ซี พี ยู กี่ core แรมเท่าไหร่ ROM เท่าไหร่นะ น้องๆสามารถเข้าไปเช็คได้ อ่า เข้าไปเช็คในตัวเครื่องได้ โดยโหลดแอปมันมา อ่า แล้วก็สามารถดูได้แล้ว อ่า อ่า จะได้เป็น อ่า ข้อมูลในการเลือกซื้อ Android นะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปที่มีสาระเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างนี้ อ่า ก็ช่วยรบกวน อ่า กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงอ้วนด้วย กดติดตาม อ่า เผื่อมีคลิปใหม่ๆมาจะได้ อ่า ไม่พลาดโอกาสในการดูนะ โอเค ขอบคุณมากครับ